สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง กัน สำหรับยูโรนะครับ เมื่อวานนี้ไม่มีtrade setup ที่ดีมากนัก เนื่องจากว่าเราคุยกันก่อนหน้าแล้วนะครับ ว่ามันมีสิทธิ์สูงว่าตลาดนั้นจะกลับเข้าสู่ balancing phase เพราะฉะนั้นเนี่ย พอกลับเข้าสู่ balancing phase หรือคิดว่าน่าจะกลับเข้าสู่ balancing phase การเทรดของเราจำเป็นต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า good trade location มันคือที่ขอบบนขอบล่างของ balancing area ถ้าจะเทรดกลาง range จำเป็นต้องมี trade setup ที่ดีมากพอนะครับ เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้เนี่ย ตลาดกลับเข้าสู่ balancing phase เป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็เบื้องต้นน่าจะ balancing อยู่ใน สี่ วันนี้ แล้วก็อย่างที่เห็นตลาดนั้นกลับมาเทรดอยู่ที่กลาง range เป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้คือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับในการเข้าเทรด อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ โอเค นี่คือยูโร ในขณะที่ปอนด์ดอลลาร์นะครับ จริงๆก็คล้ายๆกัน แต่เนื่องจากว่าตลาดนั้นลงไปต่ำมากพอสู่ area ที่เราคาดว่าน่าจะเป็น balance area low นะครับ เราจึงมี trade setup ซึ่งณช่วงต้นนะครับ ในช่วง London Session เนื่องจากว่าราคานั้นขึ้นไปสู่ initial resistance zone แล้วเบรกแล้วโฮไม่ได้นะครับ กลับย้อนกลับเข้ามาที่ initial resistance zone เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถพิจารณาในการ short ได้ จากนั้น scale out ที่ pre market support แล้วจำเป็นต้องล็อก profit ทั้งหมดที่ initial support นะครับ เพราะว่าพอลงมาถึงตรงนี้เราจำเป็นต้องเปลี่ยน bias กลับไปเป็นโฟกัสในการเทรด long side เนื่องจากว่าบริเวณแถวนี้เราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น balancing area low นะครับ ซึ่งเป็น good trade location สำหรับ buyer เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเห็น intraday low นะครับ หรือว่า low of the day พอมันกลับมา test อีกรอบหนึ่งแล้วไม่สามารถเบรกได้ ตรงนี้สามารถเข้าเทรด long side ได้นะครับ จากนั้น take profit ที่ midpoint V WAP โอเค กลับมาสู่วันนี้ ตลาดกลับเข้าสู่ balancing phase อย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็น พอราคานั้นลงมาสู่บริเวณ balancing area low เราจึงเห็น buyer กลับเข้ามา active เพราะที่นี่คือ good trade location สำหรับ buyer เวลาที่ตลาดนั้น balancing ตอนนี้ราคากลับขึ้นไปสู่กลาง range นะครับ ค่อนข้างไปทาง upper part ของ balancing range แต่ถ้าราคานั้นกลับมาอยู่ที่กลาง range แถวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นพื้นที่เสี่ยงในการเข้าเทรด เวลาที่ตลาดนั้นเทรดอยู่ใน balancing area good trade location คือ balance high และ balance low ถ้าจะเทรดกลาง range จำเป็นต้องมี trade setup ที่ชัดเจนมากพอนะครับ โอเค นี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ เมื่อวานนี้เราคุยกันไว้ว่าตอนที่ราคานั้นเบรกนะครับ ลงมาใต้ Area แถวนี้ เราตั้งคำถามว่ามันจะเป็นเพียงแค่ liquidation break เท่านั้น หรือมันจะเป็น liquidation break บวกกับ stronger seller กลับเข้ามา active กลับเข้ามา short ตามด้วย เราจะบอกได้ว่ามันเป็นแค่ liquidation break ก็ต่อเมื่อราคานั้นมาหยุดที่ balance area low สี่ วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมครับ เราเจอ buyer กลับเข้ามา active ที่นี่แหละ แล้วตราบใดก็ตามที่ราคานั้นยัง hold อยู่เหนือ initial support ที่บริเวณ balancing area low นี้จะเป็น good trade location สำหรับ buyer อย่างน้อยๆ ราคาน่าจะกลับขึ้นไปได้ถึง initial resistance zone แต่ถ้าหากว่าราคานั้น break แล้ว hold ใต้ initial support ก็จะเท่ากับ break ลงมาใต้ balancing area สี่ วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แต่ต้องไม่ลืม weekly ยังเป็น one time frame make up อยู่ หมายความว่าใน weekly time frame ตลาดยังเป็น bullish structure อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเบรกลงมาได้ support zone ด้านล่างเราน่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ ก็เช่นเดียวกันเมื่อวานนี้เราจะจับตาดูนะครับว่าตอนแรกเนี่ย balancing area low มันอยู่ที่นี่ สาม วัน ขอบบนอยู่นี่ขอบล่างอยู่ที่นี่ เมื่อวานนี้เราคุยกันไว้ว่าถ้าราคานั้น break balancing area low สาม วันต้องมอนิเตอร์สถานการณ์ให้ดีว่าที่นี่ เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active หรือไม่ เพราะที่นี่คือ area breakout ของ balancing สิบเอ็ด วันนี้มันมีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับ กลับเข้ามา active จริงๆ เมื่อวานนี้มี trade setup นะครับ ตอนที่ขึ้นไปที่ pre market resistance zone สามารถ short ได้ เพราะว่า test สาม ครั้งไม่ผ่านทั้ง สาม ครั้ง จากนั้นจำเป็นต้องล็อก profit ทั้งหมดที่ initial support แล้วประเมินสถานการณ์ดูก่อนนะครับ ว่าตอนที่ลงไปที่ support zone นี้เราเจอ buyer หรือเปล่า ตอนลงไปรอบแรกยังไม่จำเป็นต้องเข้าเทรด long side ก็ได้ สังเกตต่อไปนะครับ ถ้าเราเจอ buyer กลับเข้ามา active เราควรจะเห็นหน้าตาแบบนี้เห็นไหมครับ wide range bar back up กลับขึ้นบน แบบนี้แหละนะครับ พอเห็นแล้ว แล้ว pull back กลับมาถึงค่อยเข้าแถวๆนี้ได้นะครับ ถ้าไม่ทันก็ยังมีโอกาสอยู่ จากนั้น take profit ตอนที่ราคานั้นกลับขึ้นไป test yesterday พี โอ ซี โอเค กลับมาสู่วันนี้นะครับ ก็ขยาย balance area ออกมาให้คลุม low ของเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาด balance มาแล้ว ห้า วัน และด้วยความจริงที่ว่าตลาดนั้นติดอยู่ตรงกลาง balancing area เป๊ะ เพราะฉะนั้นที่นี่ไม่ใช่ good trade location เพราะ good trade location คือ balance high และ balance low ตราบใดที่ราคายังไม่เบรกออกจาก balancing area นี้ กลยุทธ์ในการเทรดควรจะเทรดระยะสั้นเท่านั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ